การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ หกร้อยสิบเก้า ความลับ ในช่วงเวลานั้นเจ้าอ้วนฮันกวางยังคงแคมป์อยู่ใต้กองหิมะ แม้ว่าฟรอสต์ไนท์จะได้มรดกมาแล้วก็เถอะ เนื่องจากไม่มีใครรู้ว่า Fox Snow Spirit จะโผล่ออกมาตอนไหน เจ้าอ้วนฮันกวางเลยต้องอยู่ที่นั่นหลายอาทิตย์เลยทีเดียว โชคดีที่ฉางเย่สั่งเจ้าอ้วนฮันกวางด้วยตัวเอง ถ้าเป็นคนอื่นสั่งเจ้าอ้วนฮันกวางเอาคืนด้วยการให้คนคนนั้นไปแคมป์แบบที่เจ้าอ้วนฮันกวางโดนบ้าง คนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความหนาวและป่าอันมืดมิด เจ้าอ้วนฮันกวางได้ร้องออกมาในใจ แล้วก็ตะโกนออกมา เฮียโคตรเฮียเลยว่ะ กลับมาที่ Frost Knight มรดก Shadow Dancer ของเธอนั้นค่อนข้างโด่งดังในชีวิตก่อนหน้านี้ของฉางเย่ทำให้เธอได้ชื่อเสียงมาก็เพราะสกิล Dance and Slash Dance and Slash เจ้าแห่งนักลอบฆ่าโจมตี และจะทำให้ผู้ใช้ไม่ออกจากสถานะหายตัว สกิลนี้จำเป็นต้องใช้ สิบ อี พี เป็นเวลา สิบ วินาที ทุกๆ อี พี ที่ใช้จะเพิ่มระยะเวลาสกิลไปอีก หนึ่ง วินาที cooldown สามสิบ วินาที สกิลนี้ไม่ได้ให้การหายตัวแบบถาวร แม้แต่ผู้เล่นแบบฉางเย่ที่สามารถตามรอยผู้เล่นที่หายตัวได้นั้น คงรับมือกับผู้เล่นที่มีสกิลแบบนี้ได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ ส่วนที่ดีที่สุดของมันก็คือ ผู้เล่นสามารถใช้สกิลอย่าง Ambush ซึ่งเป็นสกิล debuff ที่ใช้ออกมาในตอนที่ Stealth อยู่ได้ก็เท่านั้น Ambush โจมตีเป้าหมายด้วยอาวุธหลัก ทำ damage กายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมาย และมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด critical สกิลนี้สามารถใช้ได้ในตอนที่หายตัวอยู่เท่านั้น อาวุธที่ต้องการใช้ มีด การใช้งาน ใช้ค่าแรง หกสิบ หน่วย สกิล Ambush เป็นสกิลที่แข็งแกร่งที่สุดของโจรในด้าน damage น่าเสียดายที่มันใช้ได้ตอนหายตัวเท่านั้น โดยเงื่อนไขที่ Frost Knight มี Dance and Slash จะทำให้เธอสามารถใช้ Ambush ออกมาได้โดยไม่ต้องเผยตัวออกมา ตอนนี้สิ่งที่ Frost Knight ต้องเผชิญก็คือ ค่าในการใช้งานสกิล เนื่องจากสกิลนี้ไม่มี cooldown คลาสโจรนั้นมีแค่ค่าแรงที่จำกัด เนื่องจากสกิลแต่ละครั้งนั้นใช้ค่าแรง หกสิบ หน่วย มันเท่ากับว่ามี cooldown อยู่ หก วินาที ตอนนี้ผู้เล่นส่วนมากที่เจอเศษมรดกได้ เขาก็ทำ quest ของตัวเอง แล้วก็ได้มรดกมาครอบครอง ตอนนี้ในบรรดาสมาชิกหลักของปาร์ตี้ฉางเย่ มีแค่ดัฟโฟดิลและแฟนตาซีสวีทฮาร์ทที่ยังไม่ได้มรดก อันที่จริงการได้มรดกมานั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าระดับสูงๆเนี่ยยากอย่างแน่นอน คลาสต่ำที่สุดในปาร์ตี้ฉางเย่ก็คือคลาส B ดังนั้นดัฟโฟดิลและแฟนตาซีสวีทฮาร์ทจึงตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นกว่าเดิม คลาส C นั้นยังไม่ดีพอ แต่คลาส A เองก็มี quest ที่หายากลำบาก อย่างน้อย พวกเธอก็ต้องการคลาส B แน่นอนว่าคลาส A น่ะเป็นตัวเลือกแรก หลังจากที่รออย่างเจ็บปวดมากว่า สิบเอ็ด วัน ในที่สุดเจ้าอ้วนฮันกวางก็เรียกฉางเย่ น้ำตาของเขาไหลอาบหน้าทั้งสองข้าง ชายคนนั้นได้ร้องออกมาราวกับว่าเสียภรรยาที่รักไป ในที่สุดฉันก็จับหมาจิ้งจอกหานั่นได้แล้วเว้ย แต่หลังจากที่เจ้าอ้วนจับมันได้ และบอกข่าวดีกับฉางเย่ เขาก็ log out ออกไปและกลับไปห้องน้ำทันที ในเวลาจริงๆนั้นมันคือสี่วันเต็มๆ และในเวลาสี่วันมาเนี้ยเจ้าอ้วนก็ไม่ได้ถอดหมวกเกมเลย เขาได้ให้เสี่ยวเว่ยพาเขาไปเข้าห้องน้ำแทน เสี่ยวเว่ยเนี่ยบ่นตลอดตั้งแต่ที่เขาไม่อาบน้ำมาตั้งสี่วันเต็มๆ ชายคนเนี้ยเหม็นยังกับปลาเน่าเลย หีไอ้อ้วน เวลาในเกมนั้นเร็วกว่าเวลาจริงถึงสามเท่า แม้ว่าฉางเย่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในเกมกับการเก็บเลเวล แต่สี่วันมานั้นเขาได้ อี เอ็กซ์ พี ไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองเจ้าอ้วนฮันกวางเองก็เข้าไปอาบน้ำอย่างผ่อนคลาย ก่อนจะกลับเข้ามาในเกมใหม่อีกรอบ ตอนฉางเย่มาโผล่อยู่ข้างๆเจ้าอ้วนฮันกวาง หลังจากที่ใช้ Party Summon Order ฉางเย่ก็ยิ้มและพูดแหย่ขึ้น <laughs> ฉันเห็นว่านายยังมีชีวิตอยู่ดีนี่ ฉันคิดว่านายน่าจะน้ำหนักลดไปบ้างนะ <laughs> นายพูดถูก อย่างที่นายรู้แหละ นี่ก็ผ่านไปสี่วันแล้วที่ฉันไม่ได้จัดการเธอ ตอนที่เสี่ยวเว่ยกับฉันไปอาบน้ำด้วยกัน ฉันเลยจัดการเธออย่างกับพระเอกในหนังโป๊เลย หลังจากเสร็จมารอบ ฉันก็เลยจัดการเธออีกรอบเลยแน่ อ่า เลอ พอแล้ว ฉันไม่อยากได้ยินเรื่องการผจญภัยของนาย ไปทำ quest กันต่อเถอะ ฉางเย่รีบพูดขัดขึ้นมา ตอนเดินทางนั้นเจ้าอ้วนฮันกวางได้โชว์หมาจิ้งจอกที่จับมาได้ให้ฉางเย่ดู แล้วก็บ่นมาตลอดทางเลย เฮ้ย quest เนี่ยปัญหาโคตรเยอะเลยว่ะ เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเป็นคนไม่มีความอดทน อันที่จริงเขาเป็นเหมือนยายตัวเล็กเลยแหละ สิบเอ็ด วันในการแคมป์อยู่ในหิมะเนี่ยมันนานเกินไป น้องเย่ ฉันสาบานเลยนะ ถ้า quest ให้รางวัลไม่คุ้มเหมือนที่นายบอก ฉันจะพาเสี่ยวเว่ยไปบ้านนายและจัดการเธอโดยไม่ปิดประตูด้วย ฉันจะดูซิว่านายมีความอดทนมากแค่ไหน ฉันสาบานเลยว่าจะทำให้เสี่ยวเว่ยเสร็จที่นั่น เสียงร้องของเธอต้องทะลุผ่านหูนายแน่ๆ แม้แต่ตอนกลางคืนที่นายหลับอยู่ ฉันก็จะเอาต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะ ฮึม ไม่เอานะพวก ฉางเย่หัวเราะออกมาเบาๆ ผ่อนคลายหน่อย รางวัล quest ต้องเจ๋งแน่ๆ ฉันว่านายต้องคุกเข่าขอบคุณฉันด้วยซ้ำไป โม้ ฮึม เตรียมใจไว้เถอะ อย่ามาบ้านฉันก็แล้วกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นขี่พาหนะ และบินกลับไปหาโครนอสด้วยความรวดเร็ว เจ้าอ้วนฮันกวางรีบส่งกรงขังเล็กๆให้ เฮ้ ข้าไม่คิดว่าคนบ้าคลั่งแบบเจ้าจะสามารถจับ Fox Snow Spirit มาได้ โครนอสแทบจะอดกลั้นความแปลกใจไว้ไม่ไหว ฮันเตอร์ ข้าบอกเลยว่าเจ้าน่ะอาจจะมีรูปร่างที่ดูไม่เหมาะสม แต่ความสามารถของเจ้าเนี่ยแหละ คือฮันเตอร์ที่แท้จริง ตอนนี้ข้าเชื่ออย่างสุดใจแล้ว เจ้าอ้วนฮันกวางกรอกตา เขาไม่คิดเลยว่า เอ็น พี ซี จะพูดเรื่องขนาดตัวของเขาได้ ยังไงซะมันก็ไม่เกี่ยวซะหน่อย ติง คุณได้ทำ quest Hunt the Fox Snow Spirit เสร็จสิ้น ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย ล้านหน่วย ชิง ด้วย อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยล้านหน่วยทำให้ฉางเย่ได้เลเวลขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลทันที ฉางเย่ได้เก็บเลเวลมาได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว และด้วย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มาทำให้เขาเพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่งเลเวลทันที ในอีกด้านเจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเพิ่งเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่า อี เอ็กซ์ พี ของเขาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยจำนวน อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มานั้นจึงเพิ่มมาแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จำนวน อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มานั้นพอๆกับการเก็บเลเวลสิบวันเลยทีเดียว เพราะแบบนั้นจำนวนวันที่เขาได้ใช้ไปจึงถือว่าคุ้มค่า เชี่ยละน้องเย่ นายมันตัวดูดเลือด นายไม่ทำอะไรเลยแต่กลับได้รางวัลเหมือนกันเนี่ยนะ ฉันละอิจฉาชะมัดเลย วู้เจ้าอ้วนหันกวางได้ร้องออกมา ฉางเย่เองก็หัวเราะและตบหลังไอ้อ้วน นี่ นายไม่รู้จักข้าแนะนำเหรอ เฮ้อ เออ เอางั้นก็ได้ โธ่ ครอนอสนั้นไม่ได้มี เอ ไอ ที่ฉลาดมากนัก แม้ว่าฉางเย่กับเจ้าอ้วนฮันกวางจะคุยกันอยู่ เขาก็เริ่มอ้าปากพูดออกมา ฮันเตอร์ ข้าได้สัญญากับเจ้าว่าจะบอกความลับสำหรับการจับ Fox Snow Spirit มา ครอนอสนั่งลงและเทไวน์ให้กับตัวเอง ย้อนกลับไปตอนข้ายังหนุ่ม ข้าได้ไปล่าหมีขาวในภูเขา บังเอิญตอนข้าหลงเข้าไป ข้าได้ไปพบถ้ำซึ่งทำให้ข้าได้เจอกับความลับอันยิ่งใหญ่ ความลับอะไรอ่ะ เจ้าอ้วนฮันกวางถาม ความสงสัยของเขาเนี่ยเหมือนเด็กห้าขวบดีๆนี่เอง ครอนอสก็หัวเราะออกมากับท่าทางแบบนั้น เขาไม่ได้ตอบมาตรงๆ แต่กลับถามคำถามแทน เจ้ารู้จักสิบสัตว์อสูรในตำนานหรือไม่ เจ้าอ้วนฮันกวางทำตาโต เขาไม่รู้เลยว่าชายคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ เขาเป็นแค่พวกที่สู้อย่างเดียว เขาไม่รู้ตำนานของเกม สำหรับเจ้าอ้วนแล้ว ตำนานนั้นถูกสร้างขึ้นมาเฉยๆ อันที่จริงไอ้อ้วนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสงครามโลกครั้งที่สองนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และที่ไหน และจะให้คนอย่างมันมารู้เรื่องรายละเอียดแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ ฉางเย่เองก็ยังไม่แน่ใจ แต่เขาก็ลองวัดดวงดู นี่ นี่คุณพูดถึงมังกรกับฟินิกซ์หรอ โครนอสพยักหน้า ถูกต้อง มังกรและฟินิกซ์ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสัตว์ในตำนาน The Hundred Headed Being แล้วก็อีกมากมายเลย สัตว์ในตำนานเหล่านั้นมีพลังที่เทียบเคียงพระเจ้า เนื่องจากในโลกนี้มีพวกมันอยู่สิบตัว มีแค่คนที่โชคดีเท่านั้นที่เคยเห็นพวกมัน มันก็หลายพันปีมาแล้ว ตั้งแต่ที่มันปรากฏตัวครั้งสุดท้ายออกมา ดังนั้นการมีอยู่ของพวกมันจึงกลายเป็นตำนานและความลึกลับ เพราะแบบนั้นฉางเย่จึงเข้าใจว่า quest ที่โครนอสจะให้มานั้น รางวัลสุดท้ายน่าจะเป็นฟินิกซ์ เจ้าอ้วนฮันกวางก็รีบถามขึ้นมา ไอ้แก่ นี่แกจะบอกว่าตอนแกยังหนุ่ม ความลับที่แกไปพบเนี่ย เกี่ยวข้องกับสัตว์ในตำนานงั้นเหรอ ถูกต้อง เจ้าเฉียบคมดีนี่ ฮันเตอร์หนุ่ม โครนอสดีดนิ้ว ชัวร์อยู่แล้ว ฉันน่ะคือคนที่ไม่อวดความรู้หรอก ฉันน่ะอัจฉริยะที่ทำตัวโง่เง่าเจ้าอ้วนฮันกวางพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าภูมิใจ ฉางเย่เองก็เหงื่อตก เขาเลยอยากต่อยไอ้อ้วนเนี่ยจริงๆ ครอนอสคงไม่ชมมันถ้ามันไม่ใช่ hunter เหมือนกับการทำ damage ของคู่หูต่อสู้ ก็เหมือนกับการทำ damage ของเจ้าของ ครอนอสได้กลับมาที่เรื่องหลักและพูดขึ้น ตอนนั้นที่ข้าได้พบก็คือฟีนิกซ์ที่กำลังเผาไหม้ตัวเองอยู่ ดูจากตำนานแล้ว ตอนฟีนิกซ์เผาไหม้ตัวเองคือมันจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง แม้ว่าฟีนิกซ์จะกลับมามีชีวิตใหม่ได้ แต่มันจะเสียความทรงจำทั้งหมดไป เหมือนกับการเกิดใหม่ ถ้าฟีนิกซ์นั้นได้รับการโจมตีอันรุนแรงมา มันจะกลับไปเกิดใหม่ เนื่องจากการตายและการถูกฆ่านั้นไม่แตกต่างอะไรกันเลย เนื่องจากนกน้อยนั้นยังต้องเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว มนุษย์นั้นก็สามารถเก็บมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ และมันจะสุดยอดขนาดไหนถ้าเป็นสัตว์อสูรชนิดอื่น เจ้าอ้วนหันกวางนั้นยิ้มจนปากจะฉีกไปถึงหูและถามออกมา ไอ้แก่ นี่นายได้จับมันไหมล่ะ เออข้าเองก็อยากจับนะ แต่ฟีนิกซ์นั้นได้เข้าสู่การเตรียมตัวแล้ว ฟีนิกซ์ตัวนั้นได้ทำให้ทุกที่ลุกไหม้ด้วยไฟ มันร้อนเกินไป ข้าเข้าไปในถ้ำนั้นไม่ได้ โครนอสส่ายหน้า หลังจากนั้น สามสิบ ปี ข้าได้คิดหลายวิธีในการจับมัน แต่ไม่ว่าจะใช้เครื่องมือที่ข้าสร้างมาแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่ข้าจะเข้าไปในหลุมไฟนั้นได้เลย เฮ้ย โครนอสถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ข้าแก่แล้ว กระดูกของข้าเองก็ไม่ดี ข้าใช้ธนูแบบแต่ก่อนไม่ได้อีกแล้ว มันดีกว่าการเอาชีวิตไปทิ้งในการล่าฟีนิกซ์ และออกท่องเที่ยวบนท้องฟ้า ข้าขอดื่มด่ำชีวิตที่นี่ดีกว่า เจ้าอ้วนฮันกวางเองก็อดกลั้นความหงุดหงิดเอาไว้ นี่มันสามสิบปีแล้วเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นฟีนิกซ์ก็น่าจะเกิดใหม่เสร็จแล้วสินะ ไม่ ชายแก่ส่ายหน้า จากตำนานตอนฟีนิกซ์เกิดใหม่ มันจะใช้เวลานานมากๆ อันที่จริงตอนเกิดใหม่เสร็จ นกน้อยนั้นจะไปกินไฟรอบๆ ข้าเพิ่งไปที่นั่นไม่กี่วันก่อน ไฟที่นั่นยังลุกไหม้อย่างรุนแรง ฟีนิกซ์คงเกิดใหม่ยังไม่เสร็จแน่ๆ ผู้เฒ่า แล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ฉางเย่เองก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเลยถามขึ้นมา เจ้าอ้วนฮันกวางเนี่ยถามไร้สาระเยอะเกินไปหน่อยแล้ว ฮึม โครนอสได้ยิ้มออกมา เขาหยิบซิการ์ขึ้นมาแล้วจุดมัน หลังจากที่สูดเข้าไปเต็มปอด ชายแก่ก็ยักคิ้วขึ้น มันสำคัญอะไร เจ้าวางแผนจะทำอะไรล่ะ แน่นอน ในฐานะ hunter แล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยสัตว์อสูรนั่นไปแน่ เจ้าอ้วนฮันกวางตื่นเต้น และรู้ว่าเขาต้องพูดอะไรกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ อืม พูดได้ดี พูดได้ดี โครโนสได้วางซิการ์ลง เขาเอื้อมมือออกมาแล้วแตะไปที่ไหล่ของเจ้าอ้วนฮันกวาง ข้าได้บอกความลับให้กับเจ้าไปแล้ว แต่ไม่มีสิ่งใดที่ข้าจะช่วยเจ้าไปได้มากกว่านี้ มันขึ้นอยู่กับโชคของเจ้าแล้วแหละ โห ไอ้แก่ บอกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย อืม มันอยู่ในถ้ำซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของลอนเดอร์ฮิลถ้ำนั้นเล็กเอามากๆ และทางเข้าถ้ำเองก็ไม่ได้ดูเด่นอะไร เจ้าต้องจับตาดูทั่วทุกที่ โครนอสตบเข้าที่ไหล่ของเจ้าอ้วนฮันกวางและพูดขึ้น เจ้าหนุ่ม ขอให้ Goddess of the Hunt นั้นสถิตอยู่กับเจ้า อืม ข้าจะทำให้ดีที่สุด ฉางเย่เองก็ตื่นเต้น ตอนนี้เขารู้ตำแหน่งของฟินิกซ์แล้ว เขาหวังว่าระบบคงไม่ออกแบบให้มันเป็น quest ที่สร้างปัญหาอะไรมากมายให้กับเขามากนักนะ